เพราะว่ามันได้เวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาพร้อมใจกันฌาปนกิจส้มกันสักทีหนึ่งท่านผู้ชม พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้คิดถึงหลักการและความเป็นจริงรวมถึงความเป็นไปของประเทศชาติว่าจะอยู่กันได้ยังไง ได้เวลาที่คงจะต้องดำเนินการอย่างจริงๆจังๆกันนะครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องกรณีของพฤติกรรมหรือว่าสันดานของพรรคส้ม ที่ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง ผมสรุปได้เลยนะครับณเวลานี้ว่าพรรคส้มไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง ไม่ยอมไม่เท่าไหร่ยังต้องการที่จะล้มผลการเลือกตั้ง เพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นโมฆะให้ได้ เพียงเพราะตัวเองเนี่ยไม่ชนะการเลือกตั้ง ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดผมจะใช้คำว่าบัดซบ กับพฤติกรรมของพรรคการเมืองนี้เนี่ย ท่านคิดว่า ผมควรจะใช้คำนี้ได้ไหมครับ ไอ้พรรคการเมืองบัดซบเนี่ยนี่ขออนุญาตท่านผู้ชมกันเลยนะขออนุญาตแล้วนะถือว่าขออนุญาตแล้วนะ ช่วยอนุญาตให้ผมหน่อยเถอะ ผมจะได้ใช้สิ่งที่ท่านผู้ชมอนุญาตเนี่ยในนามของประชาชน ไปตอบโต้คนอื่นเขาได้เวลาที่เขาพูดถึงคำว่าประชาชนคำว่าประชาชนคำว่าประชาชน แต่พฤติกรรมมันไม่ใช่เป็นการทำเพื่อประชาชน อ๋อต้องไอ้บัตรซบด้วยแหละครับ <laughs> ได้เดี๋ยวจัดให้ ผมใช้คำว่าบัตรซบใช้ได้ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับ จะได้เข้าใจตรงกันคุณมาริกาบอกเหมาะสมดีค่ะ อนุญาตนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับที่อนุญาตคุณไพฑูรย์นะครับคุณลุงทิพย์เต็มที่ไปได้ไม่มีปัญหานะฮะ เป็นจังไรดีกว่าเดี๋ยวยังมีอีกใจเย็นเอาบัตรซบก่อนคือขั้นตอนในการที่จะสถาปนาความบัดซบเนี่ยมันจะมีหลายขั้นตอนกว่าจะสถาปนาจนกระทั่งถึงคำว่าจันไรได้เนี่ยมันต้องผ่านหลายขั้นตอนนะครับหลายคำด้วยกันค่อยๆครับใจเย็น เหมือนเวลาเราทหารไทยเราไปสถาปนาอธิปไตยอ่ะท่านผู้ชมครับเราก็จะสถาปนาความจันไรให้กับพรรคการเมืองนี้เช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมเห็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็พยายามที่จะนำเอาเรื่องบาร์โค้ดเนี่ยไปฟ้องร้องกับศาลปกครองและก็ศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลใดศาลหนึ่งก็แล้วแต่ แนวทางแบบนี้ผมโอเคนะ โอเคนะ คือคุณคิดว่ามันไม่ถูกต้อง คุณก็ไปฟ้องหน่วยงานที่เขามีหน้าที่ในการพิจารณาอย่างนี้โอเค ผิดก็ผิดไม่ผิดก็ไม่ผิดครับไม่ว่าอะไรหรอกครับแม้กระทั่งคุณจะ ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญขอนิยามคำว่าคุณธรรมจริยธรรมแปลว่าอะไรความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แปลว่าอะไรเนี่ย เอาละมันอาจจะดูแล้วทุเรศทุลังโตเป็นควายแล้วยังไม่รู้จักเลยคำว่าคุณธรรมจริยธรรมแปลว่าอะไรเนี่ยก็โอเคก็ตามนั้น ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสิทธิ์ของคุณทำไปเถอะ คราวนี้ก็เหมือนกันท่านผู้ชมครับพรรคเพื่อไทยบอกว่าเดี๋ยวจะไป ฟ้องถ้าไม่ศาลปกครองก็ศาลรัฐธรรมนูญ เชิญครับ เชิญด้วยความยินดีเลยครับผมไม่รังเกียจเลยนะครับถ้าเกิดคุณมีพฤติกรรมแบบนี้ผมโอเคผมไม่ด่าเลย ชื่นชมด้วยซ้ำไปที่คุณรู้จักทำตามกฎหมายซะบ้าง อันนี้เป็นกรณีของพรรคเพื่อไทย แต่พรรคประชาชนเนี่ยกฎหมายมีแม่งก็ไม่เดินกัน ไอ้ชิบหายพยายามจะเลี่ยงกฎหมายแล้วก็เอาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาด้วยตัวเองเสร็จแล้วปั๊บก็มาอ้างบอกว่านี่คือหลักฐานนี่คือหลักฐานนี่คือหลักฐาน ถ้ามีหลักฐานจริงคุณยื่นกกต.ไปเลยคุณไม่ต้องมาให้ประชาชนเขาดูหรอก คุณจะฟ้องประชาชนเพื่ออะไรครับ และอยู่ดีก็หยิบเรื่องของบาร์โค้ด QR code อะไรขึ้นมาสารพัดอย่างท่านผู้ชมครับท่านไม่ต้องไปสนใจหรอกครับไอ้เรื่องนี้ว่ามันจะเกิดรายละเอียดมันคืออะไร QR code คืออะไรบาร์โค้ดคืออะไรมันไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องของกกต.เขาก็พิมพ์บัตรมาเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าบัตรนี้มันไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงถูกต้องตามที่เขาจัดสรรหรือไม่ ผมไม่พยายามจะอธิบายด้วยคำทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวจะปวดหัวมันมีเรื่องของเลสอะไรต่อมีอะไรสารพัดอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเอาเป็นว่าไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอกครับของเรามีหน้าที่เข้าไปเนี่ยเพียงแค่ไปยื่นบัตรเสร็จปุ๊บเจ้าพนักงานเขาก็จะดูว่าบัตรเราเนี่ยเลขที่เท่าไหร่แล้วก็จำเลขที่เข้าไปเท่านั้นแหละครับเขาจะได้รู้ถ้าจำไม่ได้เขาก็เห็นบัตรประชาชนเขาดูบ้านเลขที่เขาก็รู้แล้วว่าอยู่เล่มไหนถูกไหมฮะเขาก็ไปยืดจัดการซะอ้าวเขียนไปนี่ปุ๊บยื่นบัตรแล้วก็ number ให้เราเราก็เดินต่อไปทางซ้ายเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยพับบัตรให้พับบัตรให้เสร็จปุ๊บบัตรเป็นบัตรปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งแล้วก็ขยับไปก็เป็นบัตรเลือกตั้งแบบเขตอีกหนึ่ง แล้วหน้าที่เราก็มีแค่นั้นแหละครับถึงก็เข้าคูหาแล้วก็กาไปคุณชอบหมายเลข37คุณก็กา37ไป คุณชอบหมายเลข2ทนายบอลก็กาทนายบอลไปก็แค่นี้แหละครับจบ ไอ้เรื่องอื่นมันต้องไปคิดหรอกครับว่ารายละเอียดตรงนี้โอ้ยมันจะนำไปสู่การล้วงลับข้อมูลได้ว่าใครเลือกใครอะไรทางไหนแล้วมันจะทำให้ไม่เป็นความลับว่าใครเลือกใครยังไงแม่งโคตรดัดจริตเลยท่านผู้ชม มึงคิดอะไรของมึงวะ ท่านผู้ชมจำไอ้คลิปไอ้นี้ใช่ไหมไอ้เสื้อส้มอ่ะที่มันเข้าไปกาในคูหาเลือกตั้งอ่ะแล้วมันถ่ายคลิป ไอ้นั่นน่ะไม่รอดนะครับอย่างนั้นเขาเรียกว่าเจตนา ที่จะเผยแพร่ไม่รอดหรอกครับท่านผู้ชมครับ แต่กรณีของบัตร QR code ก็ตามบาร์โค้ดก็ตามมันเป็นเรื่องการบริหารจัดการของกกต.เขา ผมไม่อยากจะอธิบายความนะครับว่ามันตรงกับมาตราไหนอะไรยังไงไม่งั้นเราจะงงครับผมก็งงด้วยไม่ใช่อะไร แต่หลักๆเนี่ยกกต.เขามีอำนาจหน้าที่ในการที่จะทำสัญลักษณ์อะไรก็ได้เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรม แค่นั้นแหละ มันไม่จำเป็นต้องมาเปิดเผยเลยว่าโอ๊ยเรามีโปรแกรมเมอร์ไปเปิดรหัสสามารถสืบได้ว่าเนี่ยคนนี้เป็นเจ้าของบัตรอย่างงู้นอย่างนี้สืบได้ไหมได้แต่ให้ดูเจตนาก่อนและให้ดูก่อนว่าศาลจะว่าอย่างไร เพื่อไทยไปฟ้องผมโอเคครับไม่มีปัญหาเลย แต่การที่พรรคประชาชนหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็สรุปแม่งหน้าที่เฉยหน้าตาด้านหน้าด้านน่ะพูดง่ายสรุปอย่างหน้าด้านเลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้น กกต.อย่างนี้ใช้ไม่ได้ต้องให้กกต.ออกแล้วให้การเลือกตั้งทั้งหมดในคราวนี้เป็นโมฆะเลือกตั้งใหม่ บัดซบดีไหมครับท่านผู้ชมครับ อย่างนี้จะเรียกว่าการไม่ยอมรับได้ไหมท่านผู้ชม ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง ไม่ยอมรับทั้งสิ้น ตราบใดก็ตามที่กูไม่ชนะ ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ ฝากท่านผู้ชมลองคิดนะครับ ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยท่านผู้ชมครับมันใช่หรือไม่ใช่เจตนามันคืออะไร สืบได้ก็คือไม่รับแล้วคุณจะไปสืบหาสวรรค์วิมานอะไรครับ อำนาจมันอยู่ที่กกต.ไม่มีเหตุจำเป็นเขาไม่ทำหรอกครับ การจะไปสืบมันต้องใช้อำนาจศาลนะครับไม่ใช่อยู่ดีคุณจะไปทำเหมือนคุณฝากธนาคารนะท่านผู้ชมครับ วันดีคืนดีคุณรู้ไหมได้ว่าไอ้บาร์โค้ดที่เขาติดมาให้คืออะไร คุณไม่รู้หรอกมันเป็นเรื่องของธนาคารเขาเขาจำเป็นต้องเก็บข้อมูลของลูกค้าเขาเอาไว้เผื่อมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยค่อยไปนำสืบกันต่อไป แต่นี่ไม่มีปัญหาอะไรคุณจะไปสืบทำไมว่าใครเป็นคนกาอะไรยังไงบ้าหรือเปล่าไอ้สืบนั้นมันได้แต่โอกาสที่เขาจะทำอย่างนั้นเขาจะทำไปเพื่ออะไร อย่ามาเถียงเลยครับ ประมาณเนี้ยเดี๋ยวก็มาอีกเนี่ยเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวค่อยดูท่านผู้ชมผมไม่ได้ซีเรียสนะกับคนที่เข้ามาแล้วก็มาบอกว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นต้องพรรคประชาชนพูดยังไงก็ต้องเป็นไปตามนั้นผมได้จะสมเพชเวทนา กับความคิดของพวกคุณทั้งหลายเนี่ย คนพวกนี้ผมไม่ถือว่าเป็นสมาชิกในห้องผมนะครับ ห้องผมไม่ต้องสมัครสมาชิกนะครับใช้ใจเอา ถ้าใจใช้สื่อถึงกันได้ก็แปลว่าเราเป็นสมาชิกเราเป็นเพื่อนกันเอาง่ายๆ แค่นั้นแหละครับส่วนไอ้คนที่มาแล้วเข้ามากวนตีนสารพัดสารพันหรือไม่รู้เรื่องรู้ราวคาบในสิ่งที่เขาพูดมาแล้วก็มาโปรยในช่องนี้เนี่ย แรกๆผมก็ให้อภัยหรอกไม่เป็นไรหรอกแต่สักพักหนึ่งก็คงไม่เอาละเบื่อ ผมปล่อยให้กฎหมายเขาดำเนินการไปดีกว่ามึงจะร้องแรกแหกกระเชออะไรก็เรื่องคุณคุณจะไปก่อวีรกรรมก่อมงก่อม็อบอะไรก็เรื่องของมึง ธรรมชาติสร้างสรรค์เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับม็อบที่มันไม่ออร์แกนิกเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันก็ไป ให้มันประท้วงกันทุกวันทุกวันเชิญตามสบายไม่มีใครเขายุ่งกับคุณหรอกเพราะเขาไม่อยากยุ่งกับคุณ เขาไม่อยากยุ่งกับคุณ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยหากคุณเข้าใจกติกาและคุณยอมรับในกติกาสักหน่อยหนึ่ง คุณก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปฟ้องนี่ครับใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับทำไมพวกเราไม่เดือดร้อนนะท่านผู้ชมเดือดร้อนไหม เขตผมเนี่ยทนายบอลเนี่ยไม่ชนะการเลือกตั้งนะ ผมก็ได้แต่โอเคปลอบใจน้องเข้าไปแค่นั้นเองผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่คิดว่าจะต้องไป แกะนู่นแกะนั่นมาแล้วก็อ้างว่าละเมิดสิทธิ์อย่างงู้นอย่างนี้เพียงเพื่อจะหาเหตุให้มีการเลือกตั้งใหม่ควายเอ้ย ไม่อยากจะด่านะครับแต่พอเถอะครับท่านผู้ชมครับ คุณจะประท้วงคุณจะประท้วงคุณจะทำอะไรก็ทำไปเถอะกกต.เขาแถลงมาอย่างนี้ถ้าคุณไม่พอใจคุณไปฟ้องศาลดิ ถูกไหม คุณก็ไปฟ้องศาลสิครับก็จบ ถ้ามันไม่ตรงใจคุณน่ะก็เอาดิไม่งั้นเดี๋ยวอีกหน่อยแม่งกองสลากเสือกออกหวยมันไม่ตรงกับที่กูซื้อกูประท้วงกองสลากอะ บ้าไปแล้ว อย่ามาเอาชนะค้าคานกันเรื่องไร้สาระนี้พวกเราโตแล้วครับท่านผู้ชมครับโตพอที่จะรู้ว่าเด็กๆที่มันเพิ่งจะสิ้นกินน้ำนมมาเนี่ย มันจะคิดอะไรไม่มีเหตุไม่มีผลแล้วครับจะเอาแต่ใจตัวเอง เขาพูดมาบอกว่าโกงก็เชื่อว่าโกง เขาเชื่อมาบอกว่าเจตนาจะโกงก็เชื่อเขาเขาพูดเลยเชื่อหมดเลย ทีพ่อแม่มันเถียงชิบหายเลยแต่ตัวมันเองแม่ไม่เคย พ่อแม่มันยังไม่เคยเชื่อ เชื่อแต่ไอ้สีส้มเนี่ยเอาเหอะตามสบายถ้าคุณอยากโง่อยู่ในกระทะทองแดงเอ้ยไม่ใช่ในกะลา <laughs> คุณก็โง่ต่อไปแล้วกัน แต่ถ้าคุณคิดได้เนี่ยมันง่ายนิดเดียวเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่พรรคเพื่อไทยเขาทำเห็นไหมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะเชิญ เขาอยากจะฟ้องเพราะกลัวว่าจะผิดรัฐธรรมนูญก็เอาสิครับเชิญเลยครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเห็นแบบนี้ปุ๊บมีคนสืบได้ปั๊บแล้วแม่งบอกว่าโกงทันที อย่างนี้เขาเรียกเหี้ยนะครับท่านผู้ชม คือไม่เคยคิดสัตตะอะไรทั้งสิ้นเลยนอกจากคิดอย่างเดียวว่านี่ไงมันโกงนี่ไงมันโกงนี่ไงมันโกงโกงพ่อโกงแม่มึงดิ หลักคิดง่ายๆใช้สมองหน่อย แค่นั้นแหละครับ มาเยี่ยมช่องผมเนี่ยไม่ต้องกรุณาเสือกทะลึ่งมาบอกนู่นบอกนี่ไม่ต้องหรอกครับ ไม่ต้องหรอกครับท่านผู้ชมครับทุกอย่างโปร่งใสหมดนะครับในประเทศนี้มีแต่คนมนุษย์บางคนที่มันไม่มีความเป็นมนุษย์เท่านั้นแหละ ที่มันรู้สึกว่ามันไม่โปร่งใส มีใครเขาเดือดร้อนบ้างไหมจากการเลือกตั้งคราวนี้เขามีแต่รอให้ตั้งรัฐบาลใหม่จะได้เอา คนละครึ่ง plus มาใช้สักทีหนึ่ง ไอ้พวกนี้ก็ยืดเยื้ออยู่นั่นแหละบอกว่าไม่ถูกต้องโกงนู่นโกงนี่กกต.มันก็ชุดเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2566 วิธีการมันก็เหมือนกันหมดนะครับในปี 2566 คราวนั้นชนะการเลือกตั้งโอ้ยกกต.ดียกย่องกกต.กันชิบหายไปป่วงหมด แต่มาวันนี้ด่ากกต.ชิบหายเลยเจตนาไม่ได้มีอะไรด่าหรอกครับเพียงแต่อยากจะโละการเลือกตั้งเพราะกูแพ้ การเลือกตั้งท่านผู้ชม แค่นั้นเอง แพ้การเลือกตั้งแล้วยังไงไปต่อไม่เป็นไงครับพอไปต่อไม่เป็นเสร็จปุ๊บก็ต้องมาออกมาโบกเวกโวยวายกันในช่อง สาธารณะอย่างเงี้ย ไอ้นู่นไอ้นี่ก็สารพัดอย่าง คุณอยากรู้อะไรคุณไปถามกกต.ไม่ต้องมาถามผมหรอกผมไม่ใช่กกต.อ่ะโกงมาก็โกงไปช่างมันอยากจะโง่งั้นก็ต่อให้โง่ต่อไปขี้เกียจตอบท่านผู้ชมครับ อย่างนี้หรือเปล่าฮะที่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ทัวร์ลงใช่ไหมผมไม่เคยเจอผมอยากจะได้รู้แพ้และเห่าหอนเนี่ยหัดฟังคนอื่นเขาบ้างสิหัดฟังคนที่เขา ไม่ได้บ้าบอคอแตกอย่างไอ้พวกคุณเนี่ยนะ น้องเป็นเด็กน้องไม่รู้เรื่องหรอก เพิ่งจะหย่านมแม่มามั้ง ไม่รู้ว่าเหรอว่ากฎหมายเขามีอยู่ ทำตามกฎหมายเนี่ยทุกอย่างมันก็จบ แต่มาถึงก็โกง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  คนที่เขาไม่ได้โกงมึงด่ากูอะหาว่ากูโกงเหรอ คนที่เขาไม่ได้โกงเขามีทั้งประเทศนะครับท่านผู้ชมครับ เลื่อยเปื่อยจริงๆท่านผู้ชม ประท้วงไปเถอะอย่าประท้วงเลยก็ประท้วงไปเถอะเราไม่ห้ามหรอกสิทธิเสรีภาพของคุณทำไปเถอะไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่อย่าเที่ยวมาบอกกับคนโน้นคนนี้เขา อย่าเที่ยวมา วุ่นวายกับช่องนู้นช่องนี้เขาช่องที่เขาไม่เห็นด้วยกับคุณเนี่ยอย่างช่องผมเนี่ย คุณจะเข้ามาทำไม เข้ามาเพื่ออะไรครับ ช่องนี้เขาฉลาดนะครับเขาเป็นคนที่มีวิธีคิดของตัวเขาเอง ผมไม่จำเป็นต้องไปอธิบายความอะไรก็ได้เพราะท่านผู้ชมเนี่ยผมเชื่ออยู่แล้วว่าท่านพูดผมพูดอะไรไปท่านก็ต้องเอาไปวิเคราะห์ก่อน ใช่ไหมครับไม่ใช่ผมพูดปุ๊บเชื่อปั๊บผมพูดปุ๊บเชื่อปั๊บท่านผู้ชมไม่ใช่ด้อมนะครับที่จะมาเชื่อทุกคำพูดของผมเนี่ยไม่มีทางหรอกครับ ใช่ไหมฮะเมื่อกี้ช่องเขามีคนคอมเมนต์ว่าการเลือกตั้งโมฆะถามโมฆะเรื่องอะไรตอบไม่ได้ก็มันตอบไม่ได้ไงผมถึงบอกไงถอยเถื่อนดิบ ไอ้พวกนี้ไม่มีสมองหรอกครับคิดอะไรไม่ได้หรอกนอกจากว่าเขาบอกให้สั่งยังไงสั่งมาว่ายังไงกูก็เอาตามนั้นโดยที่ไม่ได้คิดถึงหลักความเป็นจริงและข้อเท็จจริง คนพวกนี้โตขึ้นเนี่ยมันจะเสื่อมนะครับเพราะมันคิดอะไรไม่เป็นท่านผู้ชม ใช่ไหมฮะพวกเราเนี่ยโตมาจากเด็กวัยรุ่น ที่เหตุผลเอาไว้ทีหลังเอาความรู้สึกมาก่อนผมก็เป็นไม่ใช่ไม่เป็น แต่พอโตขึ้นมาปุ๊บพอเริ่มเข้าสู่แวดวงของการทำงานเนี่ย เราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราคิดเนี่ย มันไม่ใช่ดีว่ามันยังมีองค์ประกอบอีกเยอะเลยที่เราไม่เคยสัมผัสมัน พอเราเริ่มทำงานปุ๊บเราเริ่มสัมผัสกับมันมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะได้เรียนรู้เกี่ยวกับงานที่เราทำอยู่ผมเป็นนักข่าวเนี่ยผมก็เริ่มรู้ว่าไอ้สิ่งที่ผมเคยมีอยู่ในอุดมการณ์ของผมเนี่ย มันเป็นอุดมการณ์ที่ผิด ผมเนี่ยซ้ายจัดนะท่านผู้ชม ซ้ายจัดครับ แต่พอเราเปลี่ยนสังคมปุ๊บเข้ามาทำงานในแวดวงที่เป็นสื่อสารมวลชนปุ๊บเนี่ย ผมก็ต้องลดอัตราตัวเองลงมาเพราะไม่งั้นผมจะไปคุยคนอื่นเขาไม่ได้ คนอื่นเขาไม่ได้คิดอย่างเรา เราต้องไปอยู่กับคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่พรรคส้มคิดทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นเด็กจริงๆเนี่ยผมไม่ว่านะ ท่านผู้ชมเพราะเด็กยังไงเขาก็เป็นเด็กนั่นแหละครับเดี๋ยวพอเขาเปลี่ยนโลกของเขาจากการเป็นนิสิตนักศึกษาแล้วก็เข้าสู่แวดวงการทำงานเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะรู้เอง เดี๋ยวเขาจะรู้เองครับว่าสิ่งที่เขาทำมาเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้น เราได้เห็นความพยายามของพรรคการเมืองพรรคนี้ที่จะล้มการเลือกตั้งให้ได้ แต่เขาลืมนึกไปหรือเปล่าครับว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้เนี่ยไม่ต้องการ ให้ล้มการเลือกตั้ง ถามท่านผู้ชมก็ได้อะมีใครอยากให้เลือกตั้งใหม่ไหมครับ หรืออยากให้การเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นโมฆะไหมครับ มีไหมครับ ขอถามใจท่านผู้ชมหน่อยว่าอยากให้การเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นโมฆะไหมครับ โมฆะโดยที่ศาลไม่ได้สั่งนะครับ โมฆะโดยที่ใช้กำลังมากดดันนะครับ โมฆะโดยที่ไม่ได้มีกระบวนการอะไรเลยนอกจากการกล่าวหาแล้วให้โมฆะ ท่านผู้ชมคิดยังไง ไม่อยากไม่มีไม่อยากไม่มี ใครอยากให้มีการเลือกตั้งเนี่ยเดี๋ยวผมบล็อกนะครับ ช่องนี้ไม่ได้เผด็จการนะครับขอร้องแต่ไม่ชอบ คนที่คิดไม่เหมือนเนี่ยมาวุ่นวายในช่องนี้ นะครับ ไม่แหละครับไม่แหละครับ เสียดายภาษีใช่ไหมฮะหมื่นล้านนะท่านผู้ชม ไอ้เสียดายภาษีไม่เท่าไหร่ แต่ผมอยากเห็นกระบวนการยุติธรรม ไม่มีการใช้ผู้คนมากดดันและเอาความรู้สึก ไปใส่ในหัวสมอง ความรู้สึกนั้นมันแก้กันไม่ได้หรอกครับมันแยกกันไม่ได้หรอกครับมันไม่สามารถที่จะห้ามกันได้หรอกครับ แต่สิ่งที่จะต้องทำคือความถูกต้องของบ้านนี้เมืองนี้ ต้องคงเอาไว้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะคุณก็ต้องยื่นฟ้องต่อศาล ยื่นฟ้องศาลครับ ศาลท่านรออยู่ฟ้องสิเอาดิ แล้วให้ศาลสั่งให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเหมือนอย่างตอนที่สามหนาห้าห่วงจัดการเลือกตั้ง จำได้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ มีคนฟ้องให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ด้วยหลักการและเหตุผลต่างๆเรื่องขึ้นไปถึงศาลปุ๊บศาลก็ใช้เวลาในการพิจารณา เสร็จเรียบร้อยปุ๊บปรากฏว่าไอ้สามนาห้าห่วงนั่น157มีปัญหา ถูกสั่งพิพากษาสั่งจำคุกทันที ทำมาแล้วไม่ใช่ไม่ทำ แต่มันต้องมีเหตุและมีผลในการที่จะไปยื่นเรื่องร้องต่อศาล ถ้าคุณไม่ยื่นร้องต่อศาลไม่มีใครหรอกครับที่จะมีอำนาจไปสั่งล้มการเลือกตั้งได้ ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับเราผ่านมาแล้วเรารู้นะครับท่านผู้ชม ศาลใครตั้งมาล่ะครับไอ้เบือกเอ้ย คือถ้าเป็นอย่างนี้มึงก็ไม่ต้องอยู่แล้วประเทศนี้ไอ้ห่าใครตั้งมามึงก็ไม่ยอมรับสักอย่างหนึ่ง ไหนก็ไปฮะ ศาลเนี่ยเป็นผู้พิพากษาภายใต้ พระปรมาภิไธยเข้าใจไว้ด้วย มึงจะให้ศาลให้ประชาชนตั้งศาลมาหรือยังไงให้พรรคประชาชนตั้งศาลหรือยังไง เนี่ยไอ้ความคิดคอมมิวนิสต์อย่างนี้มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่ตอบแล้วนะครับขี้เกียจไปโต้ตอบกับมันไอ้สมองปัญญาอ่อนพวกนี้ไม่เอาอะ ไม่พอใจมึงเข้ามาเดี๋ยวจะบล็อกให้หมดอะมา วันนี้ใส่แว่นตาด้วยนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ใส่แว่นตาด้วยนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง มาที่ครับมาเลย ฟ้องศาลครับฟ้องศาลไม่ใช่เอาใจตัวเองไม่ได้หรอกครับ ผมไม่อยากไปส่งเสริมไอ้พวกนี้นะครับ ช่องเขียวช่องน้อยสีถามกดดันกกต.ก็ช่างเขานะครับขี้เกียจพูด ท่านผู้ชมเอางี้ดีกว่าง่ายๆถ้าท่านผู้ชมไม่ดูสักอย่างมันก็จบ อย่าไปดูมันดิ อย่าไปดูมันครับ ผมเรียกร้องอย่างนี้นะครับผมไม่อยากไปต่อว่าต่อขานอะไรเขาหรอกเขาเก่งเหลือเกินก็ปล่อยเขาไป ไม่อยากไปยุ่งกับเขาเขาเก่ง เราเป็นนักข่าวก็เล็กนิดเดียวเราอย่าไปยุ่งกับเขาแต่พี่เขาใหญ่แต่ผมไม่เคยติดคุกนะ ผมไม่เคยติดคุกนะเพราะผมไม่โกงนะ ผมไม่โกงนะครับ <laughs> ผมไม่โกงนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นผมไม่ดูครับ ผมไม่นิยมคนโกงครับผมก็เลยไม่ดูท่านผู้ชมคิดอย่างผมหรือเปล่าล่ะถ้าเกิดคิดอย่างผมปุ๊บท่านจะไปดูมันทำไมถ้าเกิดท่านไปดูมันปุ๊บเพราะมันโกงเนี่ยเดี๋ยวเรตติ้งมันก็ตกเรตติ้งมันตกปุ๊บเดี๋ยวมันก็หลุดจากช่อง3เชื่อเถอะ เพราะอะไรเพราะไม่มีคนดู ท่านผู้ชมลองไม่ดูสิครับเรียกร้องกันต่อต้านใช้คำว่า social sanction ด้วยการไม่ดูช่อง3ซะ ผมไม่ได้พูดอะไรผิดนะครับผมไม่ได้กล่าวร้ายเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ดูสักอย่างก็จบ